ผู้กำกับเมืองแปดริ้ว พร้อมชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์การไฟฟ้าเขต 2 ภาคกลางและการไฟฟ้าฉะเชิงเทราเข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์ ริมถนนสิริโสธรหลังพบว่ามีการใช้ไฟต่อเนื่องแบบผิดปกติ เมื่องัดประตูที่ล็อกแน่นหนา2ชั้นพบเครื่องขุดบิตคอยน์จัดระเบียบวางบนชั้นเหล็กอย่างดีรวม 20 เครื่อง โดยมีลูกบอลเคมีวางไว้หากเกิดประกายไฟในห้องรวมมูลค่าเครื่องขุดบิตคอยน์กว่า 3 ล้านบาท และคาดว่าแอบใช้ไฟฟ้าเดือน 1.2 แสนบาทพบคนเช่าจึงจ้างสองผัวเมียมาทำเอกสารในการเช่าอ้างเอาไว้เก็บเครื่องมือการเกษตรตำรวจเร่งขยายผล เมื่อช่วงเย็นวันที่ 3 ธันวาคม 2567 พันตำรวจเอกณัฐพล อักเรือนผู้กำกับสภ.เมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์การไฟฟ้าเขต 2 ภาคกลางชลบุรี และนายขวัญชัยนวมดีผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาฉะเชิงเทรานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าเข้าตรวจสอบภายในอาคารพาณิชย์ริมถนนสิริโสธรใกล้เคียงแยกไฟแดงสวนอาหารบ้านใหญ่เลขที่ 74/10 หมู่ 7 ตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา หลังตรวจสอบพบว่ามีการละเมิดการใช้ไฟฟ้าโดยการดัดแปลงมิเตอร์เครื่องวัดโดยผิดกฎหมายซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณหม้อแปลงที่ต่อมายังสายไฟบนฝ้าเพดานหน้าอาคารพบว่ามีการดัดแปลงก่อนจะมีสายไฟเจาะพื้นปูนตามชั้นต่างๆโยงขึ้นไปด้านบนชั้น 3 ซึ่งเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์เมื่อเข้าไปด้านบนชั้น 3 ได้ยินเสียงพัดลมดังต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา และจากการตรวจสอบพบห้องแยกเป็น2ห้อง ห้องแรกถูกดัดแปลงให้เครื่องระบายความร้อนออกมา ซึ่งมีพัดลมขนาดใหญ่คอยดูดความร้อนให้ออกไปด้านนอกส่วนอีกห้องที่อยู่ใกล้กันพบเครื่องที่ใช้สำหรับขุดบิตคอยน์ถูกจัดวางเป็นระเบียบบนชั้นเหล็กจำนวน 4 ชั้นรวม 20 เครื่องโดยทุกเครื่องกำลังทำงานตามปกติ และมีลูกบอลเคมีสำหรับดับไฟวางไว้ในห้องจำนวน 1 ลูกมูลค่าเครื่องขุดบิตคอยน์รวมแล้วประมาณ 3,200,000 บาทนายขวัญชัยนวมดีผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของการใช้ไฟฟ้าในอาคารดังกล่าว เนื่องจากอาคารดังกล่าว และอาคารข้างเคียงปิดทำการตลอดแต่กระแสไฟฟ้าที่การไฟฟ้าปล่อยออกมาผ่านสายเมนพบมีการใช้ไฟบริเวณจุดนี้มากกว่า 80-90 แอมป์ถือว่าผิดปกติเป็นอย่างมากเพราะไม่มีคนอยู่จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจตรวจสอบมิเตอร์การไฟฟ้านำเครื่องเทอร์โมสแกนมายิงดูความร้อนจากด้านนอกอาคาร และก็พบว่าบริเวณชั้น 3 ของอาคารนี้มีความผิดปกติเนื่องจากเกิดความร้อนเป็นกลุ่มใหญ่ในห้องจึงสันนิษฐานว่าด้านในอาจมีการลักลอบใช้ไฟฟ้าแบบผิดกฎหมายหรือการขุดเหมืองบิตคอยน์จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เข้าตรวจสอบเบื้องต้นได้นำเครื่องทั้งหมดลงมา และเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่ ไว้สภ.เมืองฉะเชิงเทราส่วนค่าความเสียหายของรัฐนั้นคาดว่าเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 130,000 บาท ซึ่งจากการสอบถามชายอายุ 82 ปีเจ้าของตึก ขอสงวนชื่อและนามสกุล ซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญให้เช่าเปิดเผยว่ามีชายวัยรุ่นเดินทางมาจากเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร เพื่อมาขอดูห้องทั้งหมดก่อนตกลงทำสัญญาเช่าเดือนละ 7,500 บาท โดยอ้างว่าเช่าไว้เพื่อเก็บสินค้าการเกษตร โดยวันทำสัญญาชายวัยรุ่นคนดังกล่าว ไม่ได้มามีเพียงสองสามีภรรยาเดินทางมาทำหนังสือสัญญาไว้ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2566 รวมระยะเวลาเช่ามาแล้ว 1 ปี 6 เดือน ซึ่งค่าไฟที่รัฐต้องเสียไปประมาณ 2,340,000 บาท ซึ่งหลังจากนี้จะติดตามสองสามีภรรยาที่รับเปิดเช่าห้องมาขยายผลสอบสวนต่อไป